สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การโชว์มายากล Pink Fairy ค่ะ นี่ค่ะเฟิร์นจะมาโชว์มายากลค่ะ ด้วยเจ้า โถใบนี้นะคะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรก็เรียกว่าโถแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ ก็คือคุณจะ เล่นมายากลให้เพื่อนๆดูค่ะ ในโถใบนี้นะคะก็จะมีลูกบอลอยู่หนึ่งใบนะคะ นี่ มันก็จะปิดฝาค่ะ ปะดาบัวเดอร์ Pink Fairy เปียง เจ้าจง หายไป หายไปแล้วค่ะ ปิดฝาว่าไม่ยิน เรียบร้อย ปิดไหมค่ะ Pink Fairy Pink Fairy ลูกบอลเอ๋ยจงกลับมา กลับมาแล้วค่ะ นี่นะคะ โถใบเดิมค่ะ แต่คุณจะถือเอาไว้นะคะ ก็จะเสกค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว Pink Fairy Pink Fairy เอ้ยอย่าเพิ่งเสกค่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนค่ะมันมีลูกบอลอยู่ เหมือนเดิมนะคะมันก็จะปิดมัน Pink Fairy Pink Fairy Pink Fairy เจ้าจงหายไป หายไปแล้วมันก็ อยู่ใต้มือเฟิร์นค่ะ เป็นไงคะลูกบอลออกมาแล้ว เจ๋งสุดๆเลยใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะก็จะปิดฝานี่ก็ปึ๊บ แล้วก็จะเอาลูกบอลยัดเข้าไปที่เดิมค่ะข้างใต้ ยัดเข้าไปแล้ว Pink Fairy Pink Fairy ลูกบอลเอ๋ยจงขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ ขึ้นมาแล้วค่ะ เจ้าจงหายไป ได้มาแล้วค่ะลูกบอล เดี๋ยวเราไปดูโชว์ชุดต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะมายากลชุดสุดท้ายค่ะ ก็คือเราจะเอาลูกบอลสีแดงแดงของเฟิร์นนะคะ ใส่เข้าไปในกระเป๋าคุณหมอนะคะ เดี๋ยวไปโชว์ก่อนนะคะ กระเป๋าคุณหมอใบนี้นะคะ ที่เฟิร์นเคยรีวิวนะคะ เป็นกระเป๋าคุณหมอที่มีอุปกรณ์คุณหมอนะคะ แต่เฟิร์นเอาของออก ว่างเปล่านะคะ ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะ มองเข้าไปค่ะ ไม่มีเลยเลย ทีนี้เฟิร์นก็จะใส่ให้มันมีลูกบอลอยู่ข้างในค่ะ ปิดฝา ตอนนี้ลูกบอลอยู่ข้างในแล้ว นี่ โถไปเดิมค่ะ ลูกบอลจ๋าลูกบอลจ๋าจงย้ายจากในกระเป๋า
แล้วในโถมาตอนนี้มีบอลอยู่ไหมคะ หรือว่าเป็นโถเปล่าคะ
มันเป็นโถเปล่าค่ะ ให้ไม่มีบอลนะคะ แล้วลูกบอลที่อยู่ในกระเป๋านี้นะคะเราจะเสกให้มันเข้าไปอยู่ในโถ เจ้าจงย้ายที่ย้ายที่วัดเจาะ <laughs> ย้ายจริงเลยเฮ้ย ย้ายที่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 ไปอยู่ในโถ มาแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะปิดใหม่นะคะ
แล้วเสกกลับไปได้ไหมคะ
เช็คได้ค่ะ
เหรอ เสกกลับเข้าไปในถุงนี้นะ
กลับเข้าไปเจ้าจงกลับเข้าไปกลับเข้าไปกลับเข้าไป Pink Fairy Pink Fairy Pink Fairy เปิดดูกันเลยค่ะตอนนี้ก็ หายไปแล้ว
ฮะ ไม่เห็นเลย
ซ่อนอยู่ค่ะ
มันซ้อนอยู่เหรอ โอ้
อยู่ในกระเป๋า แต่มันซ่อนโอ้ยอย่าซ่อนสิให้ผู้ชมดูหน่อย ในกระเป๋านะคะ
อืม
นี่มันเป็นกระเป๋าธรรมดาธรรมดาเลยนะคะกระเป๋าคุณหมอเนี่ย ไม่ใช่กระเป๋ามายากลด้วยนะคะ สนุกไหมคะโชว์มายากลของเพื่อนในวันนี้โอ้เชื่อ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนใช้มายากลแบบไหนนะคะ นี่ค่ะมายากลอันนี้นะคะก็คือมายากลจากไดโซะค่ะก็ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นก็ลองซื้อกันมาเล่นได้นะคะสนุกดีค่ะ แต่วันนี้เพื่อนจะไม่เฉลยนะคะว่าคุณทำได้ยังไงเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ไปซื้อเล่นกันเพราะรู้หมดแล้ว นี่นะคะก็ถ้าซื้อเล่นนะคะเขาก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยค่ะหลายแบบเลยค่ะแต่คุณเล่นไม่เป็นนะคะเลยเอาแบบที่มันเข้าใจนะคะก็คือ3แบบที่มันเอามาเล่นโชว์เพื่อนๆในวันนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ มีมายากลอย่างอื่นด้วยนะคะคนเห็นวันหลังเดี๋ยวคนจะซื้อมาเล่นให้ดูค่ะ